โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นสโมสรหนึ่งที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องการให้โอกาสและปลุกปั้นนักเตะดาวรุ่งและล่าสุดตัวละครที่เกิดขึ้นใหม่คราวนี้ก็เป็นจีโอวานนี่ เรน่ามิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย 17 ขวบซึ่งวันนี้ทางขอบสนามหามาแนะจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับไอเด็กคนนี้กันครับจีโอเรน่าหรือชื่อเต็มคือโจวานนี่ อเลฮันโดร เรน่าเกิดวันที่ 13 พฤศจิกายนปี 2002 ปัจจุบันอายุ 17 ปีเป็นชาวอเมริกันส่วนสูง 183 เซนติเมตรประจำการตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกสังกัดอยู่กับดอร์ทมุนด์โดยจีโอเรน่านะครับเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคลาวดิโอเรน่าอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติอเมริกาและก็อยู่ในยุคฟุตบอลโลกปี 94 ที่มักกันเป็นเจ้าภาพนอกจากนี้นะครับเจ้าตัวยังเคยมีประสบการณ์การค้าแข่งในเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันกับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นซึ่งช่วงปี 1994 ก่อนจะมายืมตัวอยู่กับวอล์ฟบวกปี 1997 ที่สำคัญนะครับคลาวดิโอเรน่ายังเป็นชาวอเมริกันคนแรกที่ได้เป็นกัปตันทีมของสโมสรยุโรปส่วนผลงานกับอเมริกานะครับได้โอกาสติดธงช่วงปี 94 ถึง 2006 ลงเล่นไป 112 นัดยิงได้ 8 ประตูปัจจุบันก็ทำงานเป็นผู้อำนวยการกีฬาที่ออสติน FC ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าจีโอเรน่าเป็นชาวอเมริกันแท้ๆแต่ทว่าไอ้หนุ่มคนนี้มีสิทธิ์เป็นตัวแทนเล่นให้กับถึง 4 ชาติเพราะคุณพ่อเป็นอเมริกันคุณแม่เป็นโปรตุเกสถัดมาคุณตาเป็นอาร์เจนตินาและทางเทคนิคก็มีสิทธิ์เล่นให้กับอังกฤษนั่นก็เป็นเพราะว่าปี 2002 นะครับผมจีโอเรน่าลืมตาดูโลกที่ซันเดอร์แลนด์ซึ่งขณะนั้นคุณพ่อกับแม่ก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเช่นกันเรน่าเป็นผลผลิตจากศูนย์ฝึกเยาวชนของนิวยอร์กซิตี้ซึ่งเป็นสโมสรสุดท้ายของคุณพ่อคลาวดิโอก่อนจะ retire ไปในปี 2008 เมษายน 2017 สมัยจีโออายุ 14 ขวบเขาได้โอกาสลงเล่นให้กับนิวยอร์กซิตี้ชุด U17 ในรายการ Generation Adidas Cup โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมยิงไป 4 ประตูทำได้ 4 แอสซิสต์พร้อมกับพาทีมคว้าแชมป์ได้สำเร็จ นอกจากนี้เจ้าหนูเรน่ายังได้ชื่อว่าเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์อีกด้วยจากนั้นในปี 2017 ก็ขยับไปเล่น U18 U19 และก็ยังรักษาฟอร์มเก่งและก็มีพัฒนาการที่ดีเยี่ยมฝากผลงานเอาไว้ 13 ประตูจาก 17 เกมก่อนจะได้โอกาสย้ายมาค้าแข่งกับดอร์ทมุนด์ช่วงต้นปี 2019 ซึ่งการย้ายมาใช้ชีวิตในรั้วซิกนัลอีดูนาพาร์คนับเป็นชาวอเมริกันคนที่ 2 ต่อจากพูลิซิตจนกระทั่งวันที่ 18 มกราคมปี 2020 เรน่าก็ได้เปิดตัวเกมแรกในสีเสื้อดอร์ทมุนด์บนสังเวียนเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันเอาชนะเอาบวกไป 5-3 ทำให้เจ้าตัวกลายเป็นผู้เล่นชาวอเมริกันที่อายุน้อยสุดที่ลงเล่นในรายการนี้ด้วยตัวเลข 17 ปีกับอีก 66 วันก่อนที่วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2020 สดๆร้อนๆในศึก DFB โพข้าวจีโอเรน่าสามารถเปิดซิงประตูแรกในคราบของเสือเหลืองได้เรียบร้อยก่อนจะขึ้นแทนเป็นนักเตะที่อายุน้อยสุดที่สามารถยิงได้ในรายการนี้ซึ่งปาติชวิเอร่าในช่วงที่ทำงานอยู่กับนิวยอร์กซิตี้ 2 ปีนะครับเขารู้สึกและบอกชัดเจนว่าจีโอเรน่าเหมือนเป็นเพชรเม็ดงามถ้าจะให้เปรียบว่าสไตล์การเล่นเหมือนใครวิเอร่าก็นิยามเลยว่ามีความคล้ายกับกาก้าเพราะทักษะเด่นๆก็คือความรวดเร็วคล่องตัวเวลาไปกับบอลการเลี้ยงบอลจี้เข้าสู่กรอบเขตโทษแถมยังเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้ดีอีกด้วยนอกจากนี้นะครับยังเป็นผู้เล่นกองกลางที่มีสถิติการพังประตูที่ดีมากไหนจะมีทีเด็ดจากลูกตั้งเตะหรือลูกฟรีคิกอีกต่างหากนะครับซึ่งจีโอเรน่าไม่ใช่ลูกชายคนเดียวของคลาวดิโออย่างที่ทราบกันนะครับแต่หารู้ไหมว่าตัวเขานั้นเคยมีพี่ชายคนหนึ่งชื่อว่าแจ็คเรน่าแต่ต้องมาเสียชีวิตลงเมื่อปี 2012 ด้วยโรคมะเร็งตอนอายุได้ 13 ปีซึ่งณตอนนั้นจีโออายุ 9 ขวบเท่านั้นซึ่งลูเซียฟาบกุนซือของบริเซียดอร์ทมุนด์นะครับเคยกล่าวเอาไว้ถึงเจ้าหนูคนนี้ว่า ในการฝึกซ้อมคุณสามารถเห็นสิ่งพิเศษจากเขาได้มากมายซึ่งถ้าคุณไม่เห็นแสดงว่าคุณคงตาบอดแล้วล่ะลูเซียงฟาบกุนซือดอร์ทมุนด์พูดแบบนี้เห็นทีว่าแฟนบอลทั่วโลกคงต้องโยกมาติดตามฟอร์มของจีโอเรน่าหน่อยว่าจะจัดจ้านของจริงแค่ไหนโปรดติดตามกันตอนต่อไปนะครับและนี่คือขอบสนามหามาแนะหากดูแลชอบใจนะครับโปรดกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยเด้อ